สวัสดีค่ะพบกับนิดหน่อยค่ะชิวชิวชิวนะคะ วันนี้ก็นิดหน่อยก็อยู่หลังบ้านนะคะ เพื่อมาทำต้มจืดผักกาดดองหมูสามชั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหน้าตาผักกาดดองหมูสามชั้นของนิดหน่อยเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้หม้อกำลังเดือดอยู่เลยนะคะ ปุบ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 อยู่เลยนะคะ ปิดก่อนนะ ค่ะ เดี๋ยวนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็จะทำน้ำพริกปลาทูนะคะ แล้วก็ต้มจืดผักกาดดองนะคะ นี่ก็ นิดหน่อยเตรียมชะอมชุบไข่นะคะ แล้วก็ มะเขือยาวชุบไข่ทอดนะคะ โอเคกระทะร้อนแล้วนะคะ ได้ที่แหละ เอาชะอมลงเลย ชะอมลงเลยนะคะ ไฟแรงมากเลย ใช้เตาถ่าน ไฟแรงมากเลย อันนี้ก็จะ ชิวๆนิดนึงนะคะทำกับข้าวอยู่บ้านอากาศร้อนมากๆเลยค่ะ โอเค เอาแค่เหลืองๆกรอบๆกลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นชะอมชุบไข่หอมมากๆลองดูนะ เห็นไหมคะ หอมมากๆเลย กระทะแรงมากเลยนะคะ เอามะเขือลงก่อน นะคะ โอ๊ย มะเขือชุบไข่ เอาลงก่อน ดูสิคะเนี่ย ลงทีเดียวสุกเลยถ่านแรงมาก นะคะ แต่สีสันก็ยังออกมาสวยงามอยู่นะคะ ยังไม่ไหม้ยังไม่ไหม้ นี่นะคะ สีสันยังสวยงามอยู่ ยังไม่ไหม้ยังไม่ไหม้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะทอดปลาทูต่อค่ะ เราทอดชะอมชุบไข่เสร็จแล้วนะคะมะเขือชุบไข่เสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็มาทอดปลาทูกันค่ะ น้ำมันก็เดือดพอสมควรแล้วกระทะร้อนพอสมควรแล้วปลาทูค่ะ ทอดปลาทูก่อน สองตัวโอเคไหมจะใส่ อันนี้ซื้อเป็นเข่งนะคะ เข่ง สองตัวเข่งละ35 บาท ทอดปลาทู นิดหน่อยทำกับข้าวชอบใช้เตาถ่านค่ะ มันจะหอมมีความรู้สึกนะคะนิดหน่อยคิดว่า ทำกับข้าวเตาถ่านแล้วมันอร่อยดีค่ะ แล้วก็ ทำแล้วมันเสียยากหน่อย หน้าร้อนด้วย ถ้าทำพวกแกงกะทิอะไรเงี้ย มันก็จะ เสีย ไม่ค่อยง่าย ต้องทำเตาถ่าน อากาศร้อนค่ะ ทำเตาถ่านเราก็จะออกมา หลังบ้านกัน นะคะ มาค่ะมาดูปลาทูที่เราทอดนะคะ ตัวใหญ่ๆเป้งๆนะคะ เดี๋ยวเราไปคลุกกับน้ำพริกกะปิกันนะคะ มาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเราทอดปลาทูแล้วนะคะปลาทูเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ อันนี้ทั้งหมด 6 ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกับน้ำพริกกะปิกันค่ะ ก็ในหม้อนะคะ แล้วก็ ปล่อยให้ต้มจืดผักกาดดองนะคะ ทั้งหมูแล้วก็ผักกาดดองเปื่อยก่อนนะคะ ในหม้อเนี่ยค่ะนี่นะก็จะต้มผักนะคะ มีถั่วฝักยาวกระเจี๊ยบแล้วก็มะเขือนะคะ ต้มไว้ กินกับ น้ำพริกกะปินะคะ
สวัสดีค่ะ กับข้าวก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ต้มผักกาดดอง หมูสามชั้นนะคะ ยังไม่เปื่อยนะ นิดหน่อยก็หิวแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวมากินน้ำพริกปลาทูกับผักก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือยาวชุบไข่นะคะ แล้วก็ชะอมชุบไข่ นะคะ ก็มีถั่วกระเจี๊ยบมะเขือต้มนะคะ อันนี้ผักอันนี้นิดหน่อยเรียกไม่ถูกสักทีนะคะ แล้วก็ อันนี้ มะเขือพวงนะคะ แล้วก็พริกกะเหรี่ยงแก้มกับน้ำพริกกะปิค่ะ แล้วก็เป็นผักสดนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆจ้า